เข้ามาใน gate แล้วครับ เรา บินตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะเหลือเวลาประมาณ2 ชั่วโมง ผมก็เลย มาลองนะครับ เลาส์นะครับที่ สนามบินโคตาคินาบาลูนะครับ เลานี้เรียกชื่อว่า Travel Club Lounge นะครับ ก็กะว่าใจอยากอาบน้ำมากเลย <laughs> วันนี้เดินทางมา 3-4 ชั่วโมงได้ ก็ที่นี่เท่าที่ผมดูนะ ไม่ได้มี ตัวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้นะ ก็จะมีพวก soft drink ต่างๆนะแล้วก็มีอาหารนะ ไม่ใหญ่มากครับ อ๋อมีสลัดมีผลไม้ ก็สำหรับค่าใช้จ่ายที่เข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ160 ริงกิตนะต่อ 2 ชั่วโมงนะ ก็ตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวๆ1,200 บาทนะ โอเค ไปเดี๋ยวผมหาอะไรกินก่อนนะครับ ตักข้าวมาแล้วครับ ที่ผมเอามาก็จะมี ผัดหมี่เนาะมีไก่ทอด มีปลาทอดนะครับสลัด ซุปแล้วก็อันนี้เอาเป็น น้ำชาสวรสมาครับ โอ เค สนามบินก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าข้างในก็ นี่แหละมีพวกเชนฟาสต์ฟู้ด ทั่วไปนะครับ แต่เมื่อกี้เจอร้านขายของน่าสนใจเขาขาย เป็นเหมือนปลาหมึกอะ หมึกบด แต่ไม่รู้ว่าต่างกับบ้านเรายังไง เดี๋ยวยังไง จะลองแวะไปดูก่อนขึ้นเครื่องอีกทีครับเดี๋ยวยังไงผมขอ enjoy กับอาหารตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมก็นั่งประชุมอยู่เนาะ ไม่ได้ดูเวลาเกือบเลย ดีว่าอาจจะมี delay นิดหน่อยมั้ง ก็เลย
Kepada penumpang
เขายังไม่ได้เรียกขึ้นเครื่องตกใจเหมือนกันครับ
Nuraini binti Tahar, Nuraini binti Tahar dan Masna binti Jisnin,
ตอนนี้ก็พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ด้านนอก ท้องฟ้าสีสวยมากเลย
Masna binti Jisnin.
ก็สรุปการมาคินาบาลูครั้งนี้ก็
Penumpang ke Kuala Lumpur, sila
ประทับใจนะ ทีแรกเท่าที่เช็คดูที่พักดูอะไรมาก็ยังหวั่นๆอยู่ แต่พอมาเจอของจริงแล้วแบบต้องบอกเลยว่าดีมากๆ
anda.
รู้สึกสัมผัสใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับมาอีกครั้ง แต่ว่ากลับมาเที่ยวบ้างอะครับ โอเคครับ แล้วไงเราพบกันที่กัวลาลัมเปอร์ครับ